ใครที่เคยทำกล้วยบวชชีไม่อร่อยเลย แถมยังฝาดอีกด้วย ดูคลิปนี้นะคะ ก่อนที่ไปชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจ้า ป้าก็ไปตัดกล้วยอยู่ที่หลังบ้านนะคะ กล้วยก็เอามาบ่มเองแบบนี้นะคะ บ่มแบบธรรมชาตินะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ตัดลงมาเครือใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะบ่มก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แขวนไว้เขาก็สุกเองแบบนี้นะคะ ป้าอ้วนก็จะพาเพื่อนๆมาทำขนมเลยนะจ๊ะ ตัดออกมาแบบนี้นะคะ ตัดหัวท้ายให้เรียบร้อย ก่อนที่จะนำไปต้มเพื่อลดความฝาดของกล้วยนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคะ ตอนนี้น้ำของป้าอ้วนได้ต้มไว้ได้เดือดแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำกล้วยลงไปต้มทุกครั้งต้องรอให้น้ำเดือดแบบนี้ก่อนนะคะเรานำกล้วยของเราหย่อนลงไปต้มเลยค่ะ ต้มนานเท่าไหร่คะป้าอ้วน นี่เลยจ้า วิธีการดูว่าต้มนานเท่าไหร่ให้สังเกตดูลูกของกล้วยนะคะ ถ้าเขาแตกเขาแยะแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆเลยนะคะ นี่เลยจ้า แตกแยะออกมาจากนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกล้วยของเราออกมาผึ่งลมให้เย็นดีนะคะ ก่อนที่จะนำมาปอกแล้วก็มาหั่นค่ะ ช่วงระหว่างที่ป้าอ้วนรอให้กล้วยของป้าอ้วนเนี่ยเย็นตัวนะคะ ป้าอ้วนก็จะมาทำการขูดมะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวอ่อนเกือบจะแก่นะคะ โดยใช้อุปกรณ์เป็นมือแมวค่ะ ขูดนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้เตรียมใส่ในขนมของเรานะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยเคี้ยวกรุบกรับได้อารมณ์เลยนะคะ เคี้ยวมะพร้าวแบบนี้ค่ะ เมื่อกล้วยเย็นตัวป้าอ้วนก็จะมาทำการผ่ากล้วยเลยนะคะ นำเปลือกของเขาออกมาค่ะ แล้วก็นำมีดหั่นเข้าไปสี่แฉกเลยนะคะ เพื่อนๆจะแบ่งครึ่งเลยก็ได้นะ แต่ป้าอ้วนถนัดสี่แฉกพอดีเนาะ พอดีคำเลยค่ะ นำหัวกะทิมาใส่ในหม้อนะคะ อย่ารอให้เดือดรีบใส่น้ำตาลค่ะ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้เพื่อนๆมาคนน้ำตาลหัวกะทิเกลือให้แตกดีก่อนค่อยมันตั้งไฟนะคะ จะดีกว่าค่ะ ยีน้ำตาลปี๊บอย่างดีของเรานะคะ ให้แตกเข้ากันดีกับน้ำกะทิค่ะ หลังจากนั้นก็เติมเกลือลงไปเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับขนมของเรานะคะ เค็มๆมันๆค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆชิมแล้ว รสชาติความหวานยังไม่ได้สามารถเติมได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ป้าอ้วนใช้น้ำตาลทรายแดง เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงจะมีความหอม แล้วก็หวานกว่าน้ำตาลทรายขาวค่ะ พอน้ำกะทิร้อนแต่ไม่เดือดพล่านให้เติมกล้วย แล้วคนให้เข้ากันดีค่ะ พร้อมกับเนื้อของมะพร้าวอ่อนนะคะ แต่ถ้าหากว่าต้องการเนื้อมะพร้าวเยอะๆ สามารถเติมเพิ่มได้เหมือนป้าอ้วนเลยนะคะ ช่วงระหว่างนี้ก็คนอย่ารอให้น้ำกะทิของเราเดือดนะคะ เพราะว่าเขาจะแตกมันค่ะ รอให้ร้อนสักพักหนึ่งก็ยกไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะทุกคน ขอทุกคนร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเงินทองไหลมาเทมานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ